สวัสดีค่ะ โบว์ เมลดานะคะ ให้เสียงพากย์เป็น Snow White ค่ะ ในภาพยนตร์ Live Action Disney Snow White ค่ะ
สวัสดีค่ะ นัทมีเรียนะคะ ให้เสียงพากย์เป็นราชินีใจร้ายนะคะ หรือว่า Evil Queen นะคะ ในภาพยนตร์ Live Action Disney Snow White ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นนิทานที่เราได้อ่านแล้วก็ได้ดูมาตั้งแต่เด็กๆด้วยค่ะ แล้วก็จริงๆชอบเรื่องราวเรื่องนี้ด้วย รวมถึงตัว Snow White เองเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คนแรกเลยนะคะ ที่เราได้รู้จัก
ก็อย่างที่โบบอกนะคะว่า Snow White นี่เป็นนิทานที่เราได้ยินเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะครบรสจริงๆนะคะ ครบเครื่องมากทั้งสนุกทั้งมีสีสันนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็แฝงความแฟนตาซีไว้ด้วยนะคะ แล้วก็มีความสวยงามอยู่ในเรื่องด้วย ตอนเด็กๆ เรารู้สึกเรามีความผูกพันเหมือนเรารู้จักมานานโดยเฉพาะประโยคเด็ดนะคะของราชินีที่บอกว่า กระจกวิเศษบอกข้าเถิด ผู้ใดงามเลิศในปัตตภีอันนี้เชื่อว่าเป็นประโยคที่ทุกคนต้องจำได้นะคะแล้วก็เป็นที่แบบจดจำ
จริง จริงค่ะ หนูยังจำได้ทุกวันนี้เลยค่ะ
<laughs>
เล่นเคยเล่นด้วยนะหน้ากระจก
เราต้องเล่นนะประโยคนี้นะเด็กๆทุกคนเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ราชินีใจร้ายเนี่ยนะคะหรือเขาเรียกว่า Evil Queen เนี่ยนะคะคือตัวร้ายที่มีความเป็น iconic มากๆ และอีกอย่างตอนนี้มันเป็นแบบ live action ด้วยนะคะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันแบบเข้าถึงแบบตัวละครได้มากขึ้น
ใช่
แล้วมันมีสีสันมากขึ้น มันดูมีชีวิตมากขึ้นนะคะ แล้วยังได้กาลกาดอตมาด้วยนะคะ ซึ่งเขาแสดงได้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นราชินีใจร้ายที่
มีเสน่ห์
มีเสน่ห์ใช่แล้วเขามี powerful แล้วก็รู้สึกว่าเขาเล่นได้แบบมีพลังมากๆเลย แล้วตัวเราก็ถึงแม้ว่าจะเคยพากย์มาบ้างแล้วนะแบบนานมากแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้มันแบบเต็มเต็มยศจริงๆอ่ะมัน
จริงๆร้องด้วย
ทั้งพากย์ด้วยแล้วก็ ร้องด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่าตื่นเต้นแล้วก็ challenge เรามากๆเลยค่ะ
โบเองก็จริงๆก็รู้สึกว่าต้องมา cast จริงๆแอบกดดันอยู่เพราะเป็นคนไม่ชอบ cast งานอะเวลาแบบพอไม่ได้ก็จะมาเสียใจไงแต่ว่าเรื่องนี้นี่คือตัดสินใจมา
อ๋อ
cast เลยค่ะแล้วก็มีความสุขมากๆด้วยเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันที่เราอยากจะได้เป็นแบบนักพากย์เสียงเจ้าหญิงดิสนีย์อะไรเงี้ยเราก็ได้เป็นสโนไวท์อีกแล้วสโนไวท์เนี่ยเขาก็เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์คนแรกด้วยแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะจนทำให้ดิสนีย์เนี่ยเขาก็มีเจ้าหญิงเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตามมาอีกมากมายเลยก็ดีใจมากๆ
ใช่ ใช่
คือดีใจมากๆแบบมากๆจริงๆค่ะที่ได้เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์
เย้
ส่วนตัวโบอะค่ะโบว่ามีนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่ได้แบบว่ารู้สึกเปลี่ยนอะไรขนาดนั้นแต่ว่าจริงๆมันก็เปลี่ยนค่ะเพราะว่าจริงๆก็ต้องเปลี่ยนตามยุคตามสมัยด้วยนะคะแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะเคยดูเวอร์ชันแอนิเมชันมาซึ่งเขาก็ทำขึ้นเมื่อปี
อืม อืม
1937 ก็คือเมื่อ 88 ปีที่แล้ว
โอ้โห นานมากจริง
แล้ว Snow White เวอร์ชันนี้คือต้องทำให้แบบว่าเข้าถึงคนดูมากขึ้นด้วยสำหรับเวอร์ชัน
ๆอืม
Live Action เนี่ยโบรู้สึกว่า Snow White เนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นอายของแอนิเมชันอยู่นะคะ แต่ว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยจะเข้มแข็งขึ้น
อืม
มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แล้วก็ยึดมั่นในความถูกต้องความยุติธรรมมากขึ้น ซึ่งโบคิดว่าเป็นอะไรใหม่ๆล่ะคะ แล้วก็เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันมากด้วยค่ะ
อืม ก็ของนัทรู้สึกเปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะแต่ก็อย่างที่โบบอกอ่ะมันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะคะเพราะถ้าเทียบกับแอนิเมชันที่เราเคยดูเนี่ยราชินีในเวอร์ชันนี้นะคะก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะคะพอมาเป็นภาพยนตร์แบบ
อืม
live action เนี่ยมันจะมีชีวิตมากขึ้นมีมิติแล้วก็มีเสน่ห์มากกว่านะคะแล้วที่สำคัญคือสวยสง่าจริงๆนะคะแล้วก็มีความน่าเกรงขามแต่ว่ามีความดุดันมันดูมีความเท่มีความ
อืม
cool แล้วจะบอกเลยว่าเขาเล่นได้ดีมากๆเลยนะคะซึ่งกาลกาดอตนี้เขาแบบถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆแล้วก็เล่นได้เป็นตัวละครตัวนี้จริงๆเลยทำให้เราอินไปด้วยค่ะ โอ้โหความยากเหรอคะ คือยากแต่มันสนุกนะบอกเลยมันตรงภาคนี้ก็เรื่องหนึ่งนะคะเพราะว่าอย่างเวลาเขาเล่นเนี่ยเขาจะเล่นแบบในหนึ่งซีนน่ะเขาจะมีแบบขึ้นขึ้นลงลงอ่ะอารมณ์เขาจะมีค่อนข้างหลากหลายอ่ะเขาเดี๋ยวเขาดีเดี๋ยวเขาร้ายเดี๋ยวเขากดเดี๋ยวเขาจะโกรธเดี๋ยวเขาจะเกรี้ยวกราดนะคะแล้วพอตอนร้องอีกก็เหมือนกันเพลงของตัวของราชินีเนี่ยเขาจะมีความแบบ
ใช่ เยอะมากค่ะเยอะมาก
ขึ้นลงสั้นยาว แล้วก็ร้องแบบเปล่งเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะให้ความรู้สึกท้าทายอ่ะแล้วก็เพลงมันเพราะแล้วก็สนุกจริงๆเลยนะมองว่าเอออันนี้ มันก็ challenge เรามากๆค่ะก็ต้องแบบดีใจที่ตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้เลยแหละบอกได้เลยค่ะ
สำหรับโบนะคะก็ Snow White เนี่ยการพากย์เสียงของโบนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะแล้วก็
อืม
จริงๆก็พยายามไปไล่ดูหนังพากย์ไทยหลายๆเรื่องเหมือนกันนะคะว่าเขาพากย์กันยังไงเขาออกเสียงยังไงแล้วก็เรื่องของดิสนีย์ก็
อ่า
คือเขาจะมีเสน่ห์ในแบบของเขาว่าน้ำเสียงต้องไปประมาณนี้อะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้เราเนี่ยได้เข้าใจในการพากย์แต่สุดท้ายคุณครูเขาก็ช่วยแนะนำค่ะว่าเทคนิคแบบนี้ต้องให้ห้องอัดต้องอย่างนี้ก็ทำให้ไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องเสียงค่ะก็มีปรับอารมณ์ตอนพากย์เพื่อให้เข้าแล้วก็ให้ใกล้เคียงกับเสียงของต้นฉบับที่มีแบบว่าความสดใส
อืม อืม
มากๆแบบ ต้นฉบับเขาเสียงใสมากๆค่ะพี่นะแล้วก็
ใช่ค่ะ
แอบห้าวนิดๆก็เลยต้องปรับเสียงขึ้นลงแบบนี้อยู่ตลอดเลย
แล้วมันมีหลายอารมณ์ด้วยไงสโนไวท์นี่เขาแบบว่าผ่านศึกมาเยอะจริง
ใช่ ใช่แบบเวลาเศร้าก็ต้องลมเท่านี้เวลา ต้องเกรี้ยวกราดก็ต้องแข็งแรงแบบนี้ก็
ดีใจ มีความรักคือเขามีห่ลากหลายอารมณ์มากเลย
ใช ใช่แล้วเวลาพูดไปก็ต้องยิ้มแบบนี้หางเสียงห้ามขึ้นสูงอย่างที่พี่นัทบอกแล้วก็
อืม
มันท้าทายแล้วก็สนุกมากคือเวลาไปที่ห้องอัดอย่างเงี้ยค่ะ ปกติไปงานก็จะงอแงเนาะอันนี้ไม่เคยงอแงเลยอันนี้แบบไปสู้
ตั้งใจเลยเนาะ เพราะว่าพากย์กับร้องนี่คนละเรื่องกันเลยค่ะมันสลับกันหมดเลยเนาะค่ะแต่ว่าสนุกมากค่ะท้าทายมาก
ๆใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าที่คล้ายกับโบน่าจะเป็นเรื่องความรักความยุติธรรมไม่ชอบให้ใครมาโดนเอาเปรียบแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองเชื่อมั่นในความถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือมีความเชื่อมโยงกับ Snow White เนาะในเวอร์ชันนี้แล้วก็ คือเอาง่ายๆไม่ชอบเห็นใครถูกเอาเปรียบอะค่ะ คือเป็นโบมากๆเลย
ถูก อันนี้ก็จริง
ค่ะ
เพราะว่าคือสโนไวท์เขามีความสดใสไง มีความร่าเริงซึ่งโบมี
ใช่
energy ตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ควีนเป็นไงบ้างคะควีน
ควีนเหรอคะ ก็สำหรับตัวเขาถ้าถามว่าเราคล้ายอะไรกับเขาเหรอ เอาแค่เอา
สวย
<laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณ อันนี้ไม่พูดแล้วกันเนาะ <laughs> หมายถึงว่าถ้าเราเห็นว่าเอาซึ่ง physical ก่อนคือ รูปร่างหน้าตาเอาอย่างนี้ก่อนเราอาจจะมีความแบบลูกครึ่ง มีความแบบโครงสร้างโหนกแก้มตาเตออะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูเป็นแบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบว่าดูเป็นราชินีได้ด้วย character อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความสวยสง่าของเขานี่เราก็ขอรับไว้แล้วกันว่าเลยเราก็อยากเป็นแบบเขานะคะแต่ถ้าความร้ายนี้เราอาจจะไม่ได้แบบร้ายแบบเขาหรอก
ใช่ใช่
เราก็เป็นเรานะคะ ก็การที่นำเอาเทพนิยายคลาสสิกนี้นะคะมาสร้างเป็นภาพยนตร์ live action เนี่ยนะคะที่มันมีเสน่ห์แบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้มีมิติมากขึ้นนะคะทั้งตัวละครของ
ใช่
Snow White เองนะคะแล้วก็ตัวราชินีเนี่ยรวมถึงตัวละครอื่นๆนะคะอีกหลากหลายตัวเนี่ยก็น่ารักแล้วก็น่าหลงใหลทั้งนั้นเลยนะคะอย่างคนเหมืองทั้ง7เนี่ยนะคะพลาดไม่ได้เลย
ใช่ น่ารักมาก
อยากให้ไปดูน่ารักจริงๆนะคะทำให้ภาพยนตร์ live action นี้มันออกมามีสีสันที่ครบรสแล้วก็น่าดูมากๆนะคะรวมถึงเพลงในเรื่องนี้นะคะแอบบอกว่าเพราะจริงๆมันแบบ
พอมากค่ะ
มันนัวมากๆค่ะอยากให้ดูจริงๆนะอยากให้เชิญชวนให้ทุกคนนะคะที่ชื่นชอบแอนิเมชันนะคะ Snow White แล้วก็ภาพยนตร์แนวผจญภัยแบบแฟนตาซีเนี่ยได้ดูด้วยนะคะนะเชื่อว่าเป็นอีกภาพยนตร์หนึ่งที่จะอยู่ในใจของเราแล้วก็สร้างความประทับใจให้กับทั้งแฟนๆดิสนีย์แล้วก็หลายๆคนอยากให้ครอบครัวพาลูกๆหลานๆไปดูกันนะคนที่เรารักนะคะไปให้ดูแล้วก็อยากจะบอกว่าเชื่อเถอะค่ะว่าคุณจะเพลิดเพลินแล้วก็รู้สึกว่าทำไมมันถึงจบเร็วแบบนี้
จริงค่ะ
ก็ต้องไปดูด้วยตาตนเองนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับภาพยนตร์ Live Action Snow White นะคะเป็นอะไรที่ใหม่มากๆค่ะด้วยเรื่องราวของเวทมนต์แล้วก็การผจญภัยแบบที่ยังไม่เคยมีมาก่อนนะคะแล้วก็รวมถึงความแฟนตาซีที่คิดว่าถ้าดูในโรงภาพยนตร์จอใหญ่ๆแบบนี้ภาพต้องสวยแล้วก็มีความ magical มากๆแน่ๆเลยค่ะอยากให้ทุกคนนะคะทั้งแฟนๆดิสนีย์แล้วก็แฟนเจ้าหญิงแล้วก็แฟนของราชินีด้วยนะคะหรือไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าวัยรุ่นนะคะก็สามารถมาร่วมสนุกแล้วก็รับชมความสนุกแล้วก็อมยิ้มไปด้วยกันได้นะคะการที่เราได้กลับมาเห็นตัวละครที่เราชอบเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งแล้วก็มีเพลงหลายๆเพลงที่ทำออกมาได้ติดหูมากๆเลยนะคะนอกจากความสนุกแล้วเนี่ย โบเชื่อว่า คนดูจะได้ข้อคิดว่าการมีจุดยืนที่ถูกต้องแล้วก็ดีของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ Disney Snow White นะคะ 20 มีนาคมนี้นะคะในโรงภาพยนตร์
ที่สำคัญอย่าลืมมาดูพากย์ไทยของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ